ไม่นับถือในพุทธศาสนา นี่ไม่ว่ากัน เป็นคนที่ไม่เข้าใจในพุทธศาสนาไม่ว่ากัน
ไม่เข้าใจ
แต่ถ้าบอกว่าตัวเองเป็นนักภาวนาแล้ว สิ่งที่ครูบาพูดออกมาเนี่ย ยังไม่เข้าใจแสดงว่า นั่นแหละต้องไปพิจารณาตัวเองต้องไปพิจารณาตัวเอง ไม่ตำหนิคนอื่นแล้ว
อืม
จะสอนคนอื่นได้อย่างไร พระพุทธเจ้าก็ตำหนิกิเลสอย่างนี้ พระพุทธเจ้าพูดถึงว่าพวกโมฆบุรุษ เห็นไหม
เรา ตำหนิเพื่อ
ก็ตำหนิสิ่งที่ไม่ถูกไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัย
ไม่ เพื่อถูกต้องชอบธรรม
เนี่ย
เพื่อให้เข้าใจ
เขามาอาศัยข้อนี้ไงบอกว่าผู้รู้ไม่ติ ก็เป็นการ ทำให้ผู้หลงมันหลงอยู่นั่นแหละ
ปกป้องคนทำผิด
หน้าที่ของพ่อแม่ของครูบาอาจารย์ ท่านตำหนิแน่นอน
พระพยอมตำหนิ
แต่ตำหนิสิ่งที่ควรตำหนิตำหนิเพื่อให้ เกิดสติเกิดปัญญา
ผมว่าถ้าผู้รู้ไม่พูดผมว่าหลงกันหมดนะ
แมน
ถ้าเขามาถามทางครูเทพไม่บอกหลง
นั่นแหละตรรกะวิบัติหรือใช้ผิดหรือใช้ผิดคนผิดที่นั่นแหละ
เขาบอกจะมีพระโดนจับสึกอีกแล้วหนึ่งองค์
เอามาเลยครูบาอ่านอยู่หลายหลายคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวก็ดับ
อืม
เดี๋ยว <laughs> ก็รอดูเราก็บอกว่ารอดู รอดูเลยเราไม่ได้เป็นเหมือนพระที่ท่านรู้จักหรอก บางคนบอกว่าไปเรียก อะไรนะแพรรี่มหาไพวันมาไปเรียกมหาไพวันมาเลย
อืม
เอามาดูมาคุยธรรมะกันนะ
อืม
มันเป็นยังไง คนมีกิเลสกับคนไม่มีกิเลสเนี่ยเอามาดู
คือสนทนาทำก่อนแล้วค่อยจับก็ได้ใช่ไหม
นี่มันอาจหารอย่างนี้มันไม่ใช่อันคนนะมาพูดเหมือนกับว่าเราจะกลัวแล้วเราไปหลบน่ะ เราไม่ได้แกล้งเอาเราไม่ได้มาแสดงแต่เราแสดงนั่นแหละแสดงธรรมไง เห็นไหมล่ะ